ง่ายๆครับวิธีการขยายมันเทศเราปลูกไว้แล้วนี่ครับเถาเขาเลื้อยออกมาลักษณะนี้ เราก็ตัดออก จะทิ้งก็เสียดายครับ เดี๋ยวเราเอาไปปลูกต่อ ไม่ยากเลยครับที่จะเอาไปปลูกต่อ เพียงแค่เรามีกระบะ นี่ก็คือกระบะที่เราปลูกแตงกวาเก่าครับ เดี๋ยวเราจะ เอาปลูกลงไปในนี้ขั้นแรก ตัดเถาเขาก่อนครับ เถาของมันเทศนี้เรา เอาเถาที่ค่อนข้างจะ แก่นิดนึงนะครับ ตัดใบออก อย่างนี้ก็สามารถที่จะปลูกได้เลยครับ เอายอดออกหน่อยนึง ดินไม่พอเราต้องเติมลงไปครับ เมื่อเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอามาปลูกกันครับ นี่เลย เตรียมดินเตรียมเถาที่จะปลูกเรียบร้อยแล้วเราก็ ขุดหลุมหน่อยนึงนะครับฝังลงไป เรียบร้อยครับ ปลูกไว้อย่างนี้ เดี๋ยวก็รดน้ำ อีก3 เดือนครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้ ข้างล่างก็จะเริ่มออกหัวแล้วตอนนี้เราปลูกได้2 เดือนกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ง่ายๆครับมีพื้นที่เล็กๆเราก็ปลูก มันเทศไว้กินอย่างนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ การส่งเสริมการปลูกลักษณะนี้ ลองทำดูนะครับพ่อบ้านแม่บ้านครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ